สงครามมหาเทพพิโรธเรื่องเล่าของอดีตกาลในครั้งที่โลกถูกปกครองโดยเทพเจ้าและเทพอสูรก็ได้มีมนุษย์ครึ่งเทพที่มีชื่อว่าเพอร์ซิอุสได้สังหารคราเคนเพื่อช่วยเหล่ามนุษย์ซูที่เห็นว่าเพอร์ซิอุสมีความกล้าหาญเขาจึงเสนอให้เพอร์ซิอุสอยู่ข้างตำแหน่งของซูสแต่เขาก็เลือกจะใช้ชีวิตเช่นมนุษย์ธรรมดาถึงแม้ว่าเขาจะต้องเสียภรรยาอย่างไอโอเพอร์ซิอุสก็ไม่เคยจะขอความช่วยเหลือจากเหล่าเทพเขายังคงใช้ชีวิตเป็นชาวประมงและได้มีลูกชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าฮีเรียสเด็กหนุ่มที่ชอบเรื่องราวของเราเทพเจ้าเพอร์ซิอุสที่ไม่อยากให้ลูกหมกมุ่นกับเรื่องเทพเจ้ามากเกินไปเขาจึงส่งให้ฮีเรียสได้เรียนหนังสือและในคืนหนึ่งซูเทพเจ้าแห่งสายฟ้าหรือเขาก็คือพ่อของเพอร์ซิอุสได้กลับลงมายังโลกมนุษย์เพื่อขอความช่วยเหลือจากเพอร์ซิอุสเพราะตอนนี้กำลังจะเกิดหายนะครั้งใหญ่กำแพงทาทอรัสกำลังถล่มมันจะปลดปล่อยอสูรออกมายังโลกมนุษย์แถมในตอนนี้พลังของเราเทพก็เริ่มถดถอยเนื่องจากมนุษย์ไม่สวดให้กับเทพเจ้าและท้ายที่สุดโคนอสจะหลบหนีออกมาได้นั่นหมายถึงวันที่โลกต้องดับสูญแต่เพอร์ซิอุสที่ไม่อยากข้องเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาอยากจะมีชีวิตเพื่อปกป้องลูกชายเพียงเท่านั้นเพอร์ซิอุสจึงปฏิเสธจะช่วยซูเพราะนี่มันคือภารกิจของเราเทพทำให้ซูต้องกลับไปด้วยความผิดหวังส่วนด้านเพอร์ซิอุสที่กำลังหลับเขาก็ได้ฝันถึงเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวเมื่อโคนอสหลบหนีออกมาจากคุกได้มันไล่ฆ่ามนุษย์ทุกคนรวมถึงตัวของเพอร์ซิอุสและลูกชายนั่นจึงทำให้เขาฟื้นขึ้นมาจากความฝันและนี่อาจจะเป็นลางบอกเหตุอะไรบางอย่างส่วนด้านซูที่ลงมายังห้วงลึกของโยมโรเขาก็ได้เข้ามาพบกับโพไซดอนผู้เป็นน้องชายและแอลิสลูกชายอีกคนของซูทั้งสามเทพลงมาเพื่อจะเข้ามาพบกับเฮดิสที่เขาเป็นเทพแห่งนรกแถมยังเป็นที่ตั้งของคุกทาทอรัสที่ซึ่งได้ขังโคนอสเอาไว้และได้เกิดปัญหาขึ้นด้านซูที่มาถึงที่นี่ก็ไม่รอช้าเขาตะโกนร้องเรียกให้เฮดิสปรากฏตัวซูขอความร่วมมือจากน้องชายอย่างเฮดิสให้ช่วยกันสร้างกำแพงทาทอรัสขึ้นมาใหม่ทว่าเฮดิสผู้ถูกซุดในประเทศให้ลงมาที่ยมโลกเขาก็ยังคงโกรธแค้นซูและปฏิเสธจะร่วมมือกับพี่ชายแถมเฮดิสยังซุ่มโจมตีพวกของซูโพไซดอนและซูพยายามจะต้านพลังของเฮดิสแต่ทั้งสองคนก็ต้านทานพลังของเฮดิสเอาไว้ไม่ไหวแถมไอ้เจ้าแอลิสยังหักหลังพ่อของตัวเองแล้วไปร่วมมือกับเฮดิสอีกด้วยหลังจากแอลิสจัดการกับพ่อของตัวเองได้สำเร็จเขาก็ได้ยึดอาวุธอันทรงพลังอย่างสายฟ้าไปพร้อมกับปลดปล่อยอสูรอย่างคิเมล่าออกมาอาละวาดและสถานที่แรกที่มันเข้าไปทำลายนั่นก็คือหมู่บ้านที่เพอร์ซิอุสอาศัยอยู่ผู้คนวิ่งหนีตายกันอลหม่านคนธรรมดาอย่างชาวประมงก็ไม่อาจสู้ได้เพอร์ซิอุสที่เห็นดังนั้นก็ไม่รอช้าเขาลงไปคว้าดาบที่ซ่อนเอาไว้ออกมาสู้ทันทีเพอร์ซิอุสวิ่งตะโกนร้องเรียกหาฮีเลียสแต่ก็ไม่มีเสียงลูกตอบกลับมาแต่อย่างใด จนกระทั่งเพอร์ซิอุสประจันหน้ากับคิเมลาเขาใช้ดาบแทงเข้าที่หลังของมันแต่คิเมลาก็เหวี่ยงเพอร์ซิอุสตกลงไปด้านล่างและได้เจอกับฮีเลียสทำให้ฮีเลียสอาจได้รับอันตรายจากคิเมราเพอร์ซิอุสจึงปิดฉากฆ่าไอคิเมราให้เร็วที่สุดหลังจากจัดการกับอสูรร้ายได้สำเร็จเพอร์ซิอุสก็ได้พบว่าตัวเองบาดเจ็บและรับรู้ว่าหายนะครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นเพอร์ซิอุสจึงได้พาฮีเลียสไปที่วิหารแห่งทวยเทพที่มีผู้คนเคยขึ้นมาสวดบูชาให้กับเทพเจ้าพอเข้ามาด้านในเพอร์ซิอุสก็ได้สวดภาวนาถึงซูสแต่แทนที่ซูสจะปรากฏตัวขึ้นกลับกลายเป็นว่าโพไซดอนมายืนอยู่ตรงหน้าแถมร่างกายของเขาก็โดนทำร้ายมาอย่างหนักโพไซดอนที่รอดจากเงื้อมมือของเฮดิสเขาก็ได้แจ้งให้เพอร์ซิอุสทราบว่าซูสถูกเฮดิสจับตัวไปที่ยมโลกแถมแอริสยังร่วมมือกับเฮดิสเพื่อจะปลดปล่อยโคนอสภัยร้ายกำลังจะเกิดขึ้นกับโลกเพอร์ซิอุสคือคนเดียวที่จะช่วยโลกใบนี้เอาไว้ได้ทว่าเพอร์ซิอุสที่มีเลือดเทพเพียงครึ่งมันก็ดูเป็นไปได้ยากที่จะไปช่วยซูสโพไซดอนจึงแนะนำให้เขาไปหาอาจินอร์ลูกชายของเทพโพไซดอนที่ตอนนี้เขาอยู่กับเจ้าหญิงแอนโดรเมดาอาจินอร์จะนำทางเพอร์ซิอุสไปหาฟอเรนวันและเพอร์ซิอุสจะได้รู้วิธีช่วยซูสออกมาจากยมโลกผู้จบร่างของโพไซดอนก็ได้สลายหายไปทิ้งไว้เพียงตรีศูลที่จะมอบให้กับอาจินอร์ด้านซูสที่ถูกจับตัวมายังยมโลกเขาก็ถูกเฮดิสใช้โซ่ตรึงเอาไว้เพื่อจะดูดกลืนเอาพลังเทพเจ้าของซูสและพลังของซูสนี่แหละจะช่วยปลดปล่อยโคนอสออกมาจากคุกทาทอรัสซูสพยายามเจรจาให้เฮดิสล้มเลิกแผนการนี้แต่เฮดิสก็ไม่ยอมเพราะโคนอสสัญญาว่าถ้าเขาหลุดออกมาได้โคนอสจะมอบพลังอมตะให้กับเฮดิสด้านเพอร์ซิอุสที่จะมาช่วยซูสเขาก็ได้ร่ำลากับฮีเลียสแล้วขึ้นขี่ม้าเพกาซัสเพื่อตรงไปที่กองทัพของแอนโดรเมดากองกำลังที่เตรียมตั้งรับกับพวกอสูรอย่างคิเมราพอเพอร์ซิอุสมาถึงทหารทุกคนก็ต่างน้อมคำนับให้กับเพอร์ซิอุสในฐานะที่เขาฆ่าเดอะคราเคนได้และเมื่อเพอร์ซิอุสได้เจอกับแอนโดรเมดาเขาก็ได้เล่าเรื่องที่แอลิสและเฮดิสรวมกันวางแผนเพื่อปลดปล่อยโคนอสเพอร์ซิอุสจึงขอมาพบกับอาจินอร์ที่แอนโดรเมดาได้จับตัวเอาไว้เพราะเขาเข้าไปขโมยของในวังและอาจินอร์คือคนที่จะมาช่วยเพอร์ซิอุสยุติเฮดิสแอนโดรเมดาที่ได้ฟังดังนั้นเธอจึงพาเพอร์ซิอุสมาพบกับอาจินอร์เพอร์ซิอุสจึงได้บอกความจริงเรื่องของอาจินอร์ที่เขานั้นเป็นลูกชายของเทพโพไซดอนและตอนนี้พ่อของอาจินอร์ก็ได้ตายแล้วอาจินอร์ชายเจ้าเล่ห์ที่ได้ฟังดังนั้นเขาจึงตัดสินใจจะพาเพอร์ซิอุสไปหาฟอเรนวันพร้อมกับขอเรือที่เร็วที่สุดของแอนโดรเมดาทว่าสมาชิกที่จะไปไม่ได้มีเพียงแค่เพอร์ซิอุสและอาจินอ แต่ราชินีแอนโดรเมดาก็จะออกร่วมเดินทางไปด้วย หลังจากล่องเรือมาได้สักพักอาจินอก็เล่าเรื่องของ Fallen One เขาคือเทพเฮเฟสตัสเทพที่สร้างตรีศูลให้กับโพไซดอน สร้างคราดเฮดิสและอัศนีบาทของซูเมื่ออาวุธทั้งสามมารวมกันก็จะเกิดเป็นหอกแห่งเทรียม ซึ่งเป็นอาวุธที่เทพเจ้าใช้ต่อกรกับโครนอส และตอนนี้เฮเฟสตัสก็อยู่ที่เกาะเคล เกาะที่ไม่เคยมีใครพบเห็น มีเพียงอาจินอเท่านั้นที่จะพาไปที่นั่นได้ เพราะอาจินอก็คือเทพนำทาง พูดจบเขาก็ปักตรีศูลลงที่พื้น แล้วพาทุกคนมายังหมู่เกาะแห่งเคลได้สำเร็จ ณ เวลาเดียวกันที่โยโมโร เฮดิสก็ได้นำซูสมามอบให้กับโครนอสเพื่อจะดูดกลืนพลังเทพของซูส่วนเพอร์ซิอุสที่ขึ้นมาบนเกาะเคลที่นี่ก็เต็มไปด้วยซากต้นไม้ที่หักเป็นท่อนและกับดักที่พร้อมจะทำงานทุกเมื่อ เหล่าทหารที่เจอสถานการณ์แบบนี้ก็เกิดความหวาดกลัว เขาพยายามสวดมนต์ให้กับเทพสงครามอย่างแอริส แต่เพอร์ซิอุสก็ห้ามเอาไว้ ไม่งั้นพวกเราจะโดนแอริสตามมาฆ่าแน่ๆด้านอาจินอที่ไม่ได้ระวังตัว เขาก็โดนกับดักลากขึ้นไปด้านบน นั่นจึงทำให้อาจินอเห็นตัวอะไรบางอย่าง ที่มันกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้และทันใดนั้นอาจินอก็ได้หายตัวไป ด้านเพอร์ซิอุสที่ออกตามหาอาจินอ เขาก็ได้เจอกับยักษ์ไซคลอปมันตามไล่ราคาเพอร์ซิอุสและแอนโดรเมดาด้วยร่างอันใหญ่โตของมัน เพอร์ซิอุสก็ไม่มีทีท่าว่าจะเอาชนะได้ จนกระทั่งเขาใช้ดาบเสียบเข้าที่มือของยักษ์ไซคลอปตามด้วยเหล่าทหารนำเชือกมาช่วยมัดมันเอาไว้ แล้วดึงกับดักท่อนไม้ฟาดใส่หัวของมันจนล้ม พอเพอร์ซิอุสจัดการกับเจ้ายักษ์ตัวนี้ลงได้ ยักษ์ชายแก่ตนหนึ่งก็ได้เดินเข้ามาหาเพอร์ซิอุสพร้อมกับจับตัวของอาจินอมาด้วย และเมื่อยักษ์ตนนี้เห็นตรีศูลที่เพอร์ซิอุสนำมา พวกเขาก็น้อมคำนับให้กับเพอร์ซิอุสและนำทางมาพบกับเฮเฟสตัสชายแก่ที่สร้างอาวุธให้กับเหล่าเทพทันทีที่เพอร์ซิอุสได้พบกับเฮเฟสตัสเขาก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ฟัง ทั้งเรื่องที่โพไซดอนตาย และซูสที่ถูกจับตัวไป เฮเฟสตัสที่ได้ฟังก็บอกว่านี่คือวันสิ้นโลกแล้ว เตรียมรับมือมันเอาไว้ เพอร์ซิอุสที่ได้ฟังก็โมโหเป็นอย่างมากที่เห็นว่าเฮเฟสตัสไม่สนใจกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น เฮเฟสตัสคือคนที่สร้างอาวุธพวกนี้ให้กับเหล่าเทพ อย่างไงเฮเฟสตัสก็ต้องมีทางที่จะช่วยได้ แต่เฮเฟสตัสก็สั่งให้เพอร์ซิอุสหุบปากไปซะ เพราะตอนนี้เขาไม่มีพลังเทพอีกต่อไปแล้ว ซูสได้ยึดพลังเทพของเฮเฟสตัสไป และตลอดเวลาที่ผ่านมา เขาเฝ้ารอให้ซูสคืนพลังให้ แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าซูสจะกลับมาหาตน และเมื่อเฮเฟสตัสไม่มีพลังเทพ เขาก็ไม่สามารถช่วยเพอร์ซิอุสได้ ดูเหมือนว่าพวกของเพอร์ซิอุสก็เริ่มหมดหวัง จนกระทั่งราชินีแอนโดรเมดาได้เข้าไปขอร้องให้เฮเฟสตัสช่วย ด้วยความที่แอนโดรเมดาคล้ายคลึงกับอโฟไดตีภรรยาของเฮเฟสตัสด้วยเหตุผลนี้เฮเฟสตัสจึงยอมช่วยซูซึ่งการที่ซูสถูกจับตัวไปที่โยโมโร แน่นอนว่าเขาต้องถูกขังไว้ที่ใจกลางของทาทอรัส คนธรรมดาไม่อาจรอดชีวิตเข้าไปที่นั่นได้ทว่าเฮเฟสตัสที่เป็นคนออกแบบและสร้างคุกทาทอรัสขึ้นมา เขาก็รู้จักทุกซอกทุกมุมของทาทอรัส เฮเฟสตัสสร้างจากด้านนอกสู่ด้านใน เท่านั้นยังไม่พอ เขายังได้สร้างเส้นทางกลับไว้ให้ตัวเองด้วย และเส้นทางนี้คือเส้นทางเดียวที่มนุษย์จะสามารถเดินทางไปที่ยมโลกและเข้าสู่ใจกลางของทาทอรัสได้ ส่วนด้านซูที่ถูกตรึงเอาไว้ ตอนนี้โคนอสก็ได้สูบพลังของซูแขนทั้งสองข้างกลายเป็นลาวา ซูพยายามเกลี้ยกล่อมให้เฮดิสยุติแผนการนี้ แต่เฮดิสที่กลัวว่าตัวเองจะสูญสลายจากความตาย เขาก็ไม่ยอมยุติ เฮดิสต้องการชีวิตที่อมตะจากโคนอส ด้านเพอร์ซิอุสที่กำลังเดินทางไปที่ยมโลกเขาก็ได้ยินเสียงที่ซูร้องเรียกหา เพอร์ซิอุสรู้เลยทันทีว่าพ่อกำลังตกอยู่ในอันตราย เขาจึงภาวนาบอกให้พ่อรออีกสักหน่อย พอทุกคนมาถึงยังทางเข้าทาทอรัส แอลิสก็ปรากฏตัวขึ้น นั่นจึงทำให้รู้ว่าหนึ่งในคนของแอนโดเมดาได้สวดบูชาให้กับแอลิสเทพสงคราม จนเขาสามารถตามหาพวกของเพอร์ซิอุสได้ ทุกคนที่ได้เห็นก็เข้ามาจัดการกับแอลิส แต่มนุษย์ธรรมดาก็ไม่อาจสู้ได้ แม้แต่คนที่สวดบูชาให้แอลิส เขาก็ไม่ได้มีความเมตตากับเธอแต่อย่างใด ด้านเพอร์ซิอุสที่เห็นดังนั้นก็พยายามจะเข้าไปสู้ แต่มนุษย์ครึ่งเทพก็ไม่อาจสู้เทพอย่างแอริสได้ เฮเฟสตัสที่เห็นสถานการณ์ไม่สู้ดี เขาจึงทำการเปิดประตูทาทอรัส ทว่าประตูนี้ก็อยู่ได้ไม่นาน ส่วนเพอร์ซิอุสที่โดนแอลิสเล่นงานจนน่วม เขาก็ไม่มีทีท่าว่าจะต่อกรกับแอลิสได้เลย ณ เวลาเดียวกันที่เฮเฟสตัส ตอนนี้ประตูมันก็เริ่มปิดตัว เฮเฟสตัสจึงตัดสินใจใช้อาวุธค้ำประตูเอาไว้ เพื่อถ่วงเวลาให้พวกเพอร์ซิอุสเข้ามาได้ ซึ่งมันก็แลกมาด้วยชีวิตของเฮเฟสตัสที่เขาไปล่อแอลิสเอาไว้ทำให้พวกเพอร์ซิอุสเข้ามาด้านในได้สำเร็จ แต่การจะเดินทางไปให้ถึงใจกลางของทาทอรัส มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพราะที่นี่เต็มไปด้วยเขาวงกตถึงแม้ว่าอาจินอจะมีแผนที่นำทางของเฮเฟสตัสแต่มันก็ไม่ได้การันตีว่าทั้งสามจะไปถึงที่นั่นได้ อาจินอเริ่มพาทุกคนเดินตามแผนที่ แต่ไม่ว่าจะเดินไปทางไหน อาจินอก็รู้สึกว่ามันไม่ถูกทางสักที เส้นทางเริ่มแคบขึ้นเรื่อยๆ อาจินอที่โมโหจึงได้โยนแผนที่ทิ้งแล้วนำทางด้วยความรู้สึกที่คิดว่าถูกต้อง แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เมื่อเขาวงกตนี้เริ่มเคลื่อนตัวก้อนหินทุกก้อนสลับปรับเปลี่ยนไปมา แต่ไม่ทันที่ทั้งสามคนจะได้เลือกเส้นทางที่จะไปต่อ ไอ้เจ้าวงกตนี้ก็เริ่มเปลี่ยนรูปแบบอีกครั้ง จนเกือบทำให้แอนโดรเมดาถูกก้อนหินบีบจนเละ โชคอย่างดีที่เพอร์ซิอุสและอาจินอมาช่วยเอาไว้ได้ทัน ด้านเพอร์ซิอุสที่ดันก้อนหินเอาไว้ เขาก็ได้ตกลงมาด้านล่าง และได้พบกับฮีเลียส ซึ่งนี่เป็นเพียงแค่ภาพลวงตาเท่านั้น ร่างที่แท้จริงคือมิโนทอร์ มันพุ่งเข้ามาทำร้ายเพอร์ซิอุสอย่างจัง เพอร์ซิอุสรู้ดีว่าเรี่ยวแรงที่มีไม่สามารถต่อกรกับมิโนทอร์ได้ เขาจึงหลอกล่อให้มิโนทอร์ชนเข้ากับก้อนหิน เมื่อเขาของมันแทงหินจนขยับตัวไม่ได้ เพอร์ซิอุสจึงกระหน่ำต่อยเข้าที่ลำตัวของมันแล้วใช้เขาที่หักแทงทะลุกลางลำตัวและสามารถจัดการกับมิโนทอร์ได้สำเร็จพื้นรอบๆเริ่มเปลี่ยนรูปแบบอีกครั้งมันเปิดทางให้ทั้ง3คนได้เจอกับใจกลางของคุกทาทอรัสสถานที่ที่ซูสถูกตรึงเอาไว้แถมในตอนนี้โคนอสก็ได้พลังฟื้นคืนมาแล้วด้านซูสที่เริ่มจะหมดแรงเขาก็ได้เอ่ยขอโทษเฮดิสที่เคยเนรเทศเขาลงมาอยู่ที่ยมโลกและขอให้เฮดิสยกโทษให้กับตนเฮดิสที่มีจิตใจดีโดยพื้นฐานเขาที่ได้ฟังก็เริ่มใจอ่อนให้กับพี่ชายแอลิสที่เห็นดังนั้นจึงหักหลังเฮดิสทั้งสองเข้าสู้กันอย่างบ้าระห่ำจนทั้งสองคนตกลงไปด้านล่างส่วนด้านเพอร์ซิอุสที่หาตัวของซูสเจอเขาก็ได้ใช้พลังที่มีช่วยซูสก่อนที่โคนอสจะถูกปลดปล่อยออกมาแต่ไม่ทันที่เพอร์ซิอุสจะได้ระวังด้านหลังไอแอลิสที่แย่งคาดมาจากเฮดิสได้มันก็ได้ปาคาดมาปักที่กลางหลังของซูสเพอร์ซิอุสที่มีอาวุธทั้งสองอย่างเขาจึงได้รวมอาวุธเป็นหนึ่งและได้ใช้พลังนั้นว้าพาทุกคนกลับมาที่ยังพื้นโลกทว่าเพอร์ซิอุสก็ไม่รู้เลยว่าเขาได้ทำดาบของฮีเลียสตกเอาไว้และคนที่ไปเจอก็คือแอเรียสด้านเพอร์ซิอุสที่พาซูสกลับมายังโลกพวกเขาก็พบกับเหล่าทหารที่กำลังเตรียมทัพเพื่อจัดการกับโคนอสทว่าร่างกายของซูสก็แย่มากๆเพราะเขาถูกโคนอสดูดกลืนพลังไปจนหมดซูสกล่าวขอบคุณเพอร์ซิอุสที่ช่วยเขาออกมาจากคุกทาทอรัสและอาวุธที่จะหยุดโคนอสได้มีเพียงแค่หอกแห่งเทียมเท่านั้นทว่าเพอร์ซิอุสก็มีเพียงอาวุธแค่2ชิ้นเขายังขาดอาสนีบัตรของซูที่ตอนนี้อยู่กับแอลิสยังไงเพอร์ซิอุสก็ต้องไปเอามันมาให้ได้ไม่งั้นวันสิ้นโลกได้มาถึงแน่ๆเพอร์ซิอุสสวดบูชาให้กับแอลิสเพื่อให้เขามาเจอกันที่วิหารแห่งทวยเทพมาพิสูจน์ความจริงว่าทั้งสองคนนั้นไม่เท่าเทียมพูดจบเพอร์ซิอุสก็ได้พูดปลุกใจเหล่าทหารทำให้พวกกองทัพมีแรงฮึดสู้กับพวกของโคนอสรวมถึงอาจินอที่พร้อมจะยืนอยู่เคียงข้างเพอร์ซิอุสเขาสั่งให้ทหารนำโคลนมาทาให้ทั่วตัวมันจะช่วยให้ไม่โดนไฟรั่วด้านแอนโดเมดาก็ไม่ต่างกันเธอจัดการเตรียมแผนรับมือกับเหล่าเทพไม่นานหลังจากที่ทุกคนประจำที่ภูเขาก็ได้ปะทุลูกไฟออกมาทว่ามันก็ไม่ใช่ลูกไฟธรรมดาแต่มันคือลูกไฟที่มาพร้อมกับนักรบอสูรมันวิ่งเข้าใส่เหล่าทหารแบบไม่เกรงกลัวอาจินอที่เตรียมรับมือก็ทำการจุดไฟเผาที่หน้าด่านพร้อมกับระเบิดไฟจัดการกับพวกมันแต่พวกนักรบอสูรพวกนี้ที่ร้ายกาจมันก็เกินกว่าที่มนุษย์จะต้านทานเอาไว้ได้ส่วนด้านเพอร์ซิอุสที่มายังวิหารแห่งเหล่าทวยเทพเขาก็ได้พบกับแอลิสที่รออยู่ก่อนแล้วทว่าแอลิสเขาก็ไม่ได้มาเพียงคนเดียวแอลิสได้พาฮีเลียสลูกชายของเพอร์ซิอุสมาด้วยและเหตุผลที่พาฮีเลียสมาด้วยนั่นก็เพราะอยากให้ฮีเลียสเห็นว่าถ้าวันหนึ่งฮีเลียสถูกแย่งพ่อไป เด็กหนุ่มอย่างเจ้าจะรู้สึกอย่างไรพูดจบทั้งสองพี่น้องก็เริ่มห้ำหั่นกันและคนที่เจ็บหนักสุดก็คือเพอร์ซิอุสเขาพยายามใช้อาวุธของเทพทั้งสองชิ้นเข้ามาจัดการกับแอริสแต่ก็ไม่มีทีท่าว่าจะชนะได้เพราะเพอร์ซิอุสเป็นเพียงมนุษย์ครึ่งเทพแอริสจับตัวเพอร์ซิอุสอัดเข้ากับปูนจนน่วมทว่าก่อนที่เพอร์ซิอุสจะหมดสติเขาก็ได้ส่งสัญญาณรับบอกกับฮีเรียสด้านกองทัพของแอนโดรเมดาพวกเขาก็เริ่มตั้งรับแบบเต็มกำลังเพื่อเข้าไปจัดการกับนักรบของโคนอสแต่มนุษย์ธรรมดาก็ไม่อาจสู้ได้เราทหารโดนสังเวยชีวิตไปหลายร้อยนายเฮดิสที่เห็นดังนั้นจึงเข้าไปหาซูสและบอกว่าตนเองให้อภัยพี่ชายเฮดิสถ่ายทอดพลังเทพเจ้าให้กับซูสเพื่อจะได้รวมพลังสู้กับโคนอสอีกครั้งถึงแม้ว่าทั้งสองคนจะไม่มีอาวุธทั้งสองก็พร้อมออกไปปกป้องโลกมนุษย์แอนโดรเมดาที่เห็นทั้งสองเทพออกมาช่วยพวกของเธอก็มีกำลังใจฮึกเหิมสู้อีกครั้งด้านแอริสที่จัดการกับเพอร์ซิอุสได้ฮีเลียสก็ได้จับดาบเพื่อล่อให้แอริสมาสนใจทำให้เพอร์ซิอุสมีจังหวะมาจัดการกับแอริสตามด้วยใช้กริชแทงเข้าที่หน้าอกของแอริสและใช้อาสนีบาดแทงทะลุที่กลางลำตัวปิดฉากเทพแห่งสงครามอย่างแอริสได้สำเร็จและได้รวมทั้ง3อาวุธเป็นหอกแห่งเทียมอาวุธที่จะนำไปต่อกรกับโคนอสได้ส่วนด้านโคนอสที่โผล่มายังพื้นโลกเขาก็ได้ออกอาละวาดทำลายทุกสิ่งทุกอย่างเฮดิสและซูสที่เห็นพ่อตัวเองทำแบบนั้นทั้งสองก็ได้รวมพลังสู้กับโคนอสทว่าพลังของซูสก็ทำได้เพียงแค่สะกิดโคนอสเท่านั้นเพราะพลังที่เคยมีถูกโคนอสดูดกลืนไปจนหมดและในจังหวะที่ทุกคนเริ่มหมดหวังเพอร์ซิอุสก็ได้บินเข้ามาพร้อมกับหอกแห่งเทียมเขาพยายามหาจังหวะเพื่อจะเข้าไปจัดการกับโคนอสแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพราะแค่โคนอสเหวี่ยงมือแค่นิดเดียวระเบิดลูกไฟขนาดใหญ่ก็พรากชีวิตทหารไปหลายร้อยนายซูสและเฮดิสจึงจำเป็นต้องรวมพลังกันอีกครั้งเพื่อเปิดจังหวะให้เพอร์ซิอุสจัดการกับโคนอสเพอร์ซิอุสที่ได้รับโอกาสนี้เขาก็ได้ใช้หอกแห่งเทียมทำลายโคนอสจากด้านในและนั่นก็ทำให้ร่างของโคนอสค่อยๆระเบิดและสูญสลายไปเหล่าทหารที่ได้เห็นชัยชนะอยู่ตรงหน้าพวกเขาก็ร้องไห้ด้วยความดีใจโลกที่มืดมิดกลับมาสว่างไสวอีกครั้งด้านเพอร์ซิอุสวีรบุรุษแห่งสงครามเขาก็ได้เข้าไปหาซูสผู้เป็นพ่อซูสเอ่ยขอบคุณเพอร์ซิอุสที่ช่วยโลกใบนี้และก่อนที่ร่างของเขาจะได้สลายหายไปซูสก็แนะนำให้เพอร์ซิอุสใช้พลังอย่างมีสติเพอร์ซิอุสที่ได้ฟังคำร่ำลาของพ่อเขาก็ถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาและร่างของซูสก็ได้สลายหายไปจากนั้นเพอร์ซิอุสก็ได้กลับมายังฐานทัพเขาที่รับรู้ว่าตัวเองนั้นตกหลุมรักแอนโดรเมดาเพอร์ซิอุสก็ได้บอกความรู้สึกนี้ไปหลังจากเคลียร์ใจกับแอนโดรเมดาได้สำเร็จเพอร์ซิอุสจึงได้มาพูดคุยกับลูกและได้มอบดาบของตนให้กับฮีเลียสเพอร์ซิอุสบอกกับฮีเลียสว่าเขาคือลูกชายของเพอร์ซิอุสเป็นหลานของเทพซูสฮีเลียสสามารถเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเองได้ไม่ว่าจะเป็นชาวประมงหรือนักรบชายหนุ่มที่ชอบเรื่องเทพเจ้าอย่างฮีเลียสเขาก็ไม่ยอมปล่อยโอกาสนี้ให้หายไป เขาเลือกเส้นทางการเป็นนักรบอันกล้าหาญและพร้อมจะเป็นวีรบุรุษที่แข็งแกร่งเหมือนกับพ่ออย่างเพอร์ซิอุส แล้วเรื่องราวของสงครามมหาเทพพิโรธก็ได้จบลงเพียงเท่านี้